เลือกเด็ดเอาตามชอบใจ อยากได้ก็ไปสวนครัว กินอะไรก็ไม่ต้องกลัว กินอะไรก็ไม่ต้องกลัว จะกินแกงเผ็ด ยำเห็ด ตำถั่วมีผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดตาย
การเตรียมวัตถุดิบนะครับ
กล้องตัวนี้มั่ง
การเตรียมวัตถุดิบก็คือนะครับ วันนี้มีหอมใหญ่นะครับหอมใหญ่
หอมใหญ่
หอมใหญ่เป็นตัวนี้นะครับ
แล้วก็จะเป็นหอมใหญ่นะครับ
หอมใหญ่เอามาหั่นเป็นเต๋านะครับ
เอาวัตถุดิบตัวต่อไปเป็นอะไรพี่
วัตถุดิบตัวต่อไปก็จะเป็นแครอทนะครับแครอท
เป็นแครอทแครอทนี้เป็นลิตร
นี่แครอทเป็นหัวแบบนี้นะครับแครอท
อันนี้ก็หั่นเป็น
บางทีบางท่านอาจจะไม่รู้นะ
ลูกเต๋าเหมือนกันแครอทนี้ก็เป็นลิตรร้อนเหมือนกันเนาะ
เดา ใช่ใช่ครับใช่
อ่าจะเป็นสังเกตว่าหอมใหญ่กับแครอทนี้จะเป็นของทางฝั่งยุโรปเป็นของฝรั่ง
ใช่
นะครับก็จะเป็นลิตรร้อนเพราะว่าที่นู้นเป็นเมืองหนาวเขาก็จะกินพวกนี้เอามาต้มซุปเป็นหลักเนาะ
ใช่ครับ
เอามาประเทศไทยก็จะใช้ได้แต่ใช้ไม่เยอะนะครับ
ใช้ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ปลูกปลูกก็ไม่ค่อยหัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่บ้านเราก็เริ่มปลูกแล้ว
แครอท อ่าปลูกแล้วก็ไม่ค่อยโต
ต่อไปก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ
ตัวต่อไปเป็น ข้าวโพดเป็นตระกูลธัญพืช
ใช่อันนี้เรามาแกะ
อันนี้เป็นฤทธิ์เย็นใช่ไหมฮะ
เอามาแกะ
ข้าวโพดเป็นฤทธิ์เย็น
ผมแล้วก็ข้าวหุงสุก
มีข้าว
นะครับ ข้าวสวย
ข้าวที่หุงสุกแล้วนะครับ
ข้าวหุงสุกแล้ว
ถ้าเราใส่น้ำน้อยหน่อยมันก็จะเป็นเรียงเม็ดสวยเวลาผัดมาก็จะดูน่ารับประทานนะ
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
ถ้าใส่น้ำมากก็จะเวลาผัดออกมาแล้วจะเม็ดจะไม่สวย
มันจะเกาะกันนะ
นะ เม็ดมันจะเป็นแบบข้าวมันจะเละข้าวมันจะเละ
ครับ
จะดูจะดูไม่สวยใส่น้ำให้พอดีนะครับ อันนี้ก็คือถ้าถ้าถ้าใส่น้ำมากเกินไปเราสามารถที่จะเอาหน้านะตรงหน้าเวลาเราหุงข้าวเรา
อืม อ่า ครับ
เราช้อนเอาเฉพาะ
ใช่
หน้าตรงหน้าไอ้ผิวนะผิวของข้าวเนี่ยเอามาเก็บไว้แล้วก็ทำเป็นข้าวผัดได้
ก็คือถ้าเรามีฟักเขียวกับบวบเราก็สามารถใช้ได้เนาะมันก็จะเป็นฤทธิ์เย็น
ก็อธิบายไปถึงว่าวันนี้เราจะผัดด้วยน้ำ
เออวันนี้เราจะ นอกจากจะผัดเกลือดอกเกลืออย่างเดียวแล้วเรายังไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับ
เราไม่ใช้น้ำมันนะครับแต่ว่า
ใช้น้ำเปล่า
ขั้นตอนก็คือ ติดแก๊ส อ่าแล้วใช้น้ำ ก็เทน้ำลงไปนะครับปริมาณก็พอประมาณนะครับใส่ลงไปพอประมาณถ้าใส่มากก็จะทำให้ เครื่องแล้วก็ข้าวนี้จะแฉะนะครับแต่เทคนิคที่ที่เคยตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานมาก็ ตั้งแต่ทำงานเป็นพ่อครัวมาก็เทคนิคการผัดข้าวที่ไม่ต้องใช้ไข่แล้วก็ใช้ ใช้น้ำมันนี่ก็คือเอาผักลงก่อนเพราะว่าในผักจะมีน้ำมัน ในผักจะมีน้ำมัน
น้ำเริ่มเดือดแล้วพี่
อ่าน้ำเริ่มเดือดเราก็เริ่มใส่ หอม
ใส่ผักที่สุกยาก
อ่าผักที่สุกยากเอาเอาหอมก็ได้เอาเอาหอมลงก่อนจะได้มีกลิ่นเอาหอมใหญ่ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวระหว่างน้องเชผัดผมก็จะเตรียมไอ้มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ ถ้าใครชอบทานเมล็ดก็สามารถใส่ได้เนาะ แต่ถ้าเราทำจะให้ออกมา บางคนก็ไม่ชอบแบบเละๆก็คือเอาเม็ดออก เราก็เลือกเอาเฉพาะ เลือกเอาเฉพาะเปลือกนะครับเปลือกแล้วก็ติดเนื้อนะครับเอาเม็ดออกนะครับแล้วก็หั่นเต๋า หั่นเต๋าก็คือหั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะผมผมใช้คำว่าเต๋าพอกลิ่นหอม อ่ากลิ่นหอมใหญ่เริ่มเริ่มโชยกลิ่นขึ้นมาแล้วก็ใส่
แค่
แครอทนะครับวันนี้แครอทก็สุกยาก อันดับต่อไปก็คือแครอทใส่ลงไปหมดเลยครับน้องเช เทหมดเลย อันนี้ข้าวโพดนี่ข้าวโพดวันนี้สุกแล้วนะครับ ข้าวโพดต้มสุกแล้วเอามาแกะ เดี๋ยวรอแครอทใกล้สุกเราก็ใส่
แครอทเวลาดูสุกนี่ดูยังไงพี่
มันจะใสๆนิดนึงนะครับถ้าไม่มั่นใจก็ตักขึ้นมาแล้วก็เอามือ เอามือบี้ดูนะครับเขาจะนิ่มแล้วก็
บี
แตกนะครับ
อันนี้แครอทก็น่าจะเริ่มได้แล้ว
ความเค็มที่ดีที่สุดคือเกลือ ใส่นี้นะ
โคตร
ข้าวโพดถ้าดูมันติดหม้อนี่ก็เติมน้ำได้นะครับ ถ้าดูผักที่เราผัดลงไปติดหม้อก็เติมน้ำได้มะเขือเทศ ลงไปเลยเอาอย่างนี้เลยนี่เดี๋ยวเราผัด ผัดเสร็จถึงเอาเกลือ ลงไปนะครับแล้วก็แล้วก็ชิม นะครับใส่เกลือลงไป
ได้ที่
เอาพอได้ที่แล้วใส่
ที่แล้วเราก็ใส่
ข้าว
ข้าวสวย
ข้าวสวยข้าวหุงสุก อ่า
แล้วก็หรี่ไฟลงหน่อยเนาะ
อ่าหรี่ไฟลงนิดนึงครับ ใช่
พอผัดเริ่มแห้งแล้วก็ปิดแก๊ส
ใช่ปิดแก๊ส แล้วก็ปรุงด้วยเกลือ อ่าแล้วก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนั่นว่าขั้นตอนทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแล้วเราก็ชิมดูว่าความเค็มพอหรือยังพอประมาณหรือยัง ถ้าไม่ <laughs> ถ้ายังถ้ายังเค็มไม่พอเราก็เติมเกลือหรือว่าเวลาเราทานเราก็ค่อยโรยเกลืออีกครั้งหนึ่งค่อยแตะเกลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่อยแตะเกลือ เสิร์ฟใส่จานเลยนะ
มีใครดูไม่ทันไหมครับ ก็วันนี้นะครับถ้าขอทวนนะครับวันนี้มีวัตถุดิบนะครับในการทำข้าวผัดดอกเกลือวันนี้มีหอมใหญ่
หอมใหญ่
แครอทนะครับ
แครอท
ข้าวโพด
ข้าวโพด
แล้วก็มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศ
อ่ามะเขือเทศ
แล้วก็มีข้าว
มีข้าวมี
ข้าวข้าวเป็นข้าวสวยหุงสุกแล้วก็ปรุงด้วย
เกลือ
ดอกเกลือนะครับ
ดอกเกลือ